ได้มาตัวใหญ่มาก ไข่เยอะมากนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าหากินยากมากนะ หากินยากมากนะทุกคน เดี๋ยวมาลองกัน ดูไข่ดิ นี่ เยอะมาก
ทางด้านของสาวโบว์แวนด้าค่ะ มีการโชว์กินต้มอึ่งไข่นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่ากำลังแซ่บเลยค่ะ แต่ถูกชาวเน็ตติงว่าเอ้าแบบนี้ไม่กลัวบาปหรอ แน่นอนค่ะว่าสำหรับโบว์แวนด้าที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์คลิปโชว์กินต้มอึ่งสุดแซ่บที่มีไข่เต็มท้องนะคะ และต้องบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตที่มีราคาสูงแล้ว 1 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เธอก็มีการระบุแคปชั่นบอกว่าต้องขออภัยท่านที่ไม่สบายใจในการกินอึ่งไข่ของโบนะคะ แนะนำเลื่อนผ่านไปได้เลย เอาที่สบายใจในการใช้ชีวิตกันเนอะ จากนั้นก็มีชาวเน็ตบางคนค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ตำหนิในการกินต้มอึ่งไข่ในครั้งนี้บอกว่าไม่กลัวบาปหรอ เขาท้องแก่นะ ไข่เต็มท้องไปจับมากิน ไม่มีอะไรจะกินแล้วหรอ บางคนก็บอกเราจะบาปไหมคะ เขาท้องอยู่ไปจับเขามากินเนี่ย บางคนก็ขออนุญาต unfollow เลยนะคะ เพราะว่าโพสต์นี้เนี่ยแบบคือมันไม่โอเค กระทั่งต่อมาโบแวนด้าก็เลยเข้ามาเหมือนคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวบอกว่า ถ้าเรากินไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาแซลมอน ไข่ปลาคอสไข่ปลาริวกิว ไข่ปลาดุก ไข่ปลาเห้งอะไรแบบเนี้ยเราจะบาปหรือเปล่าหลายอย่างนะคะ แล้วก็ถ้ายังกินเนื้อสัตว์ทุกประเภทเนี่ยจะบาปไหมคะ แบบไหนที่เรียกว่าบาปโบว่าคนกินเนี่ยคนบาปสุดค่ะ ส่วนในวิธีการกินแบบคนกินนั้นเนี่ยบาปมากบาปน้อยอยู่ที่วิธีการกินค่ะ ล่าสุดนะคะโบแวนด้าก็เลยออกมาโพสต์ IG Story บอกว่าไอการกินอึ่งไข่ของโบเนี่ย ถ้ามันไปรบกวนความรู้สึกท่านใดเลื่อนผ่านเลยนะคะ บาปคนเรามันไม่เท่ากันเอาที่สบายใจในการใช้ชีวิตเนาะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันเป็นของแซ่บของแต่ละบุคคลจริงๆอะนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลใครไม่กินก็ไม่เป็นไร ไม่ว่าจะสัตว์ชนิดไหนนะคะ จะมีไข่หรือจะไม่มีไข่เนี่ย ถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยทานสัตว์มันคือการทำบาปนะ มันก็คือบาปอยู่วันยังค่ำนั่นแหละค่ะ
ไข่เยอะมาก ร้อน โอ้ยพ่อไปหามาให้ค่ะ พ่อเก่งมากอะหาอึ่งแบบ อึ่งไข่ได้ตัวใหญ่มากแล้วไข่เยอะมาก
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ thainews ค่ะ